วันนี้ฉันจะจากไปฉันขอไปเป็นตัวเอง จากนี้และวันต่อไป
ฮะ
ฉันขอไปเป็นตัวเอง
น่าจะเนื้อหมดนะเอาดิทำไมดิ พี่บี
ไม่เป็นไร พี่ดำก็ไม่กิน
พี่จักรพงศ์พูดว่าเอามาอีกก็ขึ้นเอามาอีก
ไม่เหรอ
ไม่เปล่า กูเกิล
เป็นได้เสียใจไหม
เสียใจ
ร้องเบาหน่อยนะคะ
หาเหงื่อมาแป๊บนึง
กินข้าวอยู่ค่ะร้องเบาหน่อยค่ะ
โอ้โหถ้าได้ร้องมันจะเบาไหมอ่ะ
ข้างถนนค่ะ
ก็เขาเอามาลองเขาไม่ได้เอามาเก็บ
เอาโมกินได้ไหมล่ะโม
กินแล้ว
ไม่สั่งใหม่ได้
เอา
ไม่กินเนื้อหรอกไม่กินเนื้อ
ไม่มีแล้ว
ฮัลโหล test
พี่ดำก็ไม่กินเนี่ย
ไม่
เสียงเราเป็นคนแบบว่าเสียงสูงนะ
ฮัลโหล
น้องครับเติมน้ำให้พี่หน่อย
ชอบร้องเพลงเสียงสูง
เออเดี๋ยวข่อย
เอาอีกเอาแบบนี้
ฉันมั่นใจในตัวเองไงเดี๋ยวร้องเสียงสูง
เออเดี๋ยวเขาจะข่อยสิบ่หักเขาบอกว่าถ้าถาม
แต่โม
เสียงสูง
กินกับเฮงเดี๋ยว
ข่อยอยากเขาจะแบบว่าเสียง
น้อง อีหล่าขยับฟังนั่นนะหน้าพี่นั่งนะเออ
เดี๋ยวเอาใหม่เอาจะลองเทสใหม่ไป
ฮัลโหลฮัลโหล โอเคโอเค
ได้ปะ
ฮัลโหลฮัลโหล
พอแล้วพอแล้ว เธอขึ้นก่อนนะ จะได้รู้จังหวะกีตาร์
ต้องมาดูแขกก่อนเพราะเราเป็นเจ้าภาพ อันนี้เราเบาลงแล้วใช่ไหม
เอาอีกแล้ววะเอาลงอีกไหมคะ
อีกสักนิดหนึ่ง ค่ะ
ฮัลโหลฮัลโหล
เดี๋ยวของมาอีก
ไม่ ถ้าดังแล้วร้องพ่อเนี่ยโอเคนะ
เราไม่ปกติ
นี่ ถ้าเราไม่พ่อนี่ไม่ได้นะ มีทิปนะ
มันมีสแกนอ่ะเจอสแกน
โอเคโอเค
นี่ใครวะ นี่ไงมีไทยคนนึงนี่เธอที่สแกนใส่เองด้วยนะ
โอ้ยนี่ไม่ทัน
แล้วบอกว่า ห้องนั่ง
อันนี้ลาว อันนี้ลาวอันนี้ลาว มาด้วยกัน
ลาวที่ไหนนู่นตากผ้าอยู่นู่นลาว
ยังไม่ได้กินเลยที่ไหน
โอ้
แก้ว
เก็บใจไว้ในลิ้นชัก
โอ้ยนักร้องอ่ะ
ไม่เจอ
เอา
ความ
นี่นี่นี่
ไม่หวัง มันคน ใจ
พี่ลองออกไปอยู่ข้างนอกฟังสิ
ไม่บอกไม่ฟัง
ได้ยินไหม
และแล้วก็มีเธอเดินเข้ามา เราคนในลิ้นชักที่ปิดตายเพราะรักเธอ ให้อภัยใจเบาๆ
ว้าว อ่า
ก็แบ่งเบา
อะไร
อะนะ อะไร
และข้างนอก
ไม่มันไม่ดังค่ะสาว มันนิดเดียวเองจ้ะ ฉันไม่ได้ยินเสียงตัวเอง
แม่มันสิ
One, two, three.
อันได้ให้หนูร้องได้ไหม
เต่ามาฟังในดินทราย ที่ติดตายเพราะรักเธอ ให้
เอาเสียง
อภัย
เอาเสียงไอ้ตรงนี้นิดนึง
ให้อภัยใจมัวเมา
บอกไม่ป่ะ นะครับ
โอเคไม่ค่อยได้ยินนะหรือว่าเธอไม่ร้องวะเดี๋ยวร้องก่อนดิจะลองฟัง
ให้เจ๊ร้องเลย
ไปน้องแล้ว
เก่งมาจากไหน ก็แพ้หัวใจอย่างเธอ เมื่อไรที่เธอ ได้ยินไหม
ร้องได้
ยังได้ยิน
ไม่ได้
รักแท้ที่เธอสองหา มานา
ขอปิดก่อนนะ
น
ขอ
วันนี้ฉันไงเป็นกันจะรักเธอ
พี่ลี
เมื่อเธอรู้ว่าฉันรัก
เอาเติมน้ำหน่อย
แล้ว
เธออย่าทำให้ฉันหลง
ลงแชร์ไอ้นั่นออดี้ add ไลน์แล้วก็บอกเขาว่า
ไม่น่า
เลยตามตรง
แล้วตอนนี้ น้องขอเติมน้ำ
มีเรื่องที่ฉัน
ตอนนี้ยัง
ทำใจ ที่ได้เจอ
ได้ได้
คือฝันคือละเมอ ไม่จริง
มาแม่เติมเอาลงตรงนี้นี่
มากินก่อนก่อนกินก่อน
สั่งเพิ่มได้นะจะกินอะไร
ไม่ต้อง
เอาเอา
บอก จากดูแลแม่ด้วยแม่จะกินอะไรเพิ่ม แล้วก็อันนี้เนี่ยเอาลงข้างล่างก็ได้ลงข้างล่าง
เอาร้านเคยมาเหรอ
วางข้างล่างได้เลย
Happy birthday สุขสันต์วันเกิด
เอซูยู
สุขสันต์วันเกิดนะตุน
เออเจ๊
จะไปไหมเนี่ย
เจ๊ฝากเจ๊เป็ด
ลืมเอา
ลูกบอกกินไม่หมด
อาเจลูกกินไม่หมด
ไปมากินก่อนไป
อร่อยไหมออดี้ได้เข้าปากยัง
กินก่อนก็ได้เนี่ยเดี๋ยวให้ตาไปซื้อของ
เต็มที่นะไม่ต้องเกรงใจ
อันนี้ต้มก่อน
เอ้ยเอาบินออดี้เอาบินสแกนแล้วก็สั่งของเลย
นั่นน่ะสแกนอยู่ ฝากออดี้เลยด้านนอก
ออดี้สั่งให้เพื่อนๆหน่อยนะ
เดี๋ยวรอให้ของมาหมดก่อนนะเมื่อกี้สั่งอยู่
นี่ไงออดี้ ออดี้โชว์หน้าหน่อยมีคนจะเห็นอ๋อไม่ในแล้วอ๋อนั่นเหรอลูกอาหมวนนลูกอมร
ไม่น่ามันถึงได้จามกันนักหนาไม่น่ามันแห้ง
อันนี้เมียหม
สวัสดีครับเจ๊เป็ดสวัสดีครับ
พอดีเริ่มแบบ แม่
แล้วก็นี่ลูกเขยอาหมู ไม่ใช่ดิใช่ไหมลูกสะใภ้
ลูกสะใภ้
อันนั้นเพื่อนเจ้าบ่าวเอ้ยเพื่อนเจ้าสาว
แต่งกันดีๆเนาะแต่สรรหาจริงๆเนาะเรื่องพวกนี้เนาะ
ในใจนี่ก็ชุ่มฉ่ำเลยใช่ไหม
หวานจริงๆแม่คุณ
เอาหม้อ